อุปกรณ์ตัวนี้เราจะเรียกว่า ขั้วห้อยกันน้ำ E40 สีเขียวนะครับผม จะเป็นขั้วใช้สำหรับห้อยหลอดไฟนะครับผมจะเป็นใช้สำหรับขั้ว E40 นะครับผม ใช้ห้อยเพื่อว่าจะใช้งานภายนอกนะครับจะเป็นขั้วห้อยกันน้ำแบบนี้เลยนะครับผมตัวนี้ ส่วนมากจะใช้คู่กับ โคมฝาชีตัวนี้นะครับผม แบบนี้นะครับ การใช้งานนะครับผม ก็จะใส่เข้าไปแล้วก็ใส่ฝาแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับผมจากนั้นเราก็ใส่ฝาปิดนะครับ จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับผม จากนั้นเราก็นำหลอดไฟมาใส่ได้เลยนะครับ โดยส่วนมากจะใช้เป็น ขั้ว 20 ตรง 40 ตัวนี้จะไม่ค่อยนิยมใช้กันนะครับผมส่วนมากหลอดไฟจะใช้สำหรับขั้ว 27 นะครับเราก็ใช้ที่แปลงขั้วตัวนี้ใส่เข้าไปได้เลยแบบนี้นะครับผม ก็จะได้เป็นชุบอ้อยกันน้ำ แบบ E27 แบบนี้แล้วนะครับผม